สวัสดีทุกท่านนะครับ <coughs> ทักทายทุกท่านเผื่อท่านใดเข้ามารับชมย้อนหลังนะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งรอสักครู่เดี๋ยวรอพี่ๆเข้ามารับชมกัน ก็ทักทายทุกท่านที่เข้ามารับชมย้อนหลังนะก็สามารถกดติดตามไว้ได้นะครับไลฟ์นี้ผมว่าผมจะลงแล้วไม่ลบนะไลฟ์นี้ผมว่าจะไม่ลบก็ถือว่ามาส่องแบ่งปัน FC มันมีของใหม่มาหลายชิ้นนะครับของใหม่หลายชิ้นเลยเผื่อ พี่อยากได้ หลวงพ่อเงินปืนแตกวันนี้มีปืนแตกมีแบบสวยจี๊ดมาให้ดูหลายองค์นะครับ สวัสดี นะคนดู1ท่าน 2-3 ท่านนะครับท่านใดดูแล้วชอบนะครับหรือถูกใจองค์ไหนสอบถามได้ ทักทาย น้องโมนะครับทักทายน้องโมท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ แบ่งปันแบ่งปันนะครับแบ่งปัน ท่านใดดูแล้วชอบองค์ไหนสอบถามได้นะครับ ทักทายพี่ๆ 3-4 ท่านนะครับ วันนี้มีช่อนะมีช่อมาให้ดูอีกแล้วเป็นช่อใหม่ เพิ่งได้มานะครับช่อวันนี้มีให้ดู2ช่อ ช่อเก่าทั้งคู่นะเป็นช่อหลวงพ่อเงินปืนแตก เดี๋ยวเอาแอบไว้ตรงไหนดี ต้องขออภัยนะสวัสดีทุกท่านนะท่านใดดูแล้วชอบองค์ไหนสอบถามได้นะครับ แบ่งปันรูปหล่อวันนี้มีปืนแตกมาให้ดูกันเยอะหลายองค์เลยนะครับ พอ FC ถามมากันเยอะว่าช่วงนี้มีปืนแตกมาบ้างไหมนะครับวันนี้ขออนุญาตเอาช่อมาวางไว้ให้เต็มๆเลยนะครับ ช่อ2ช่อใหญ่ๆเลยวันนี้ฐานช่อสวยมากผมเพิ่งได้มาวันนี้นะยังไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับยังไม่ได้ทำคลิปเหมือนกัน สวัสดีทุกท่าน คืนนี้ก็ว่าจะเปิดแบ่งปัน มีหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน <laughs> หยอกเลยนะมีไม่ถึงหลักล้านนะมีหลัก พันหลักร้อย สวยแท้แลง่ายทุกองค์นะครับ นะพูดถึงปืนแตก มีเพิ่งได้ พิมพ์แบบสุดนิยมมานะครับพิมพ์นี้เขาเรียกว่า น่าจะเสียนโตหรือเปล่าเสียนโตบาทหรือเปล่า นะแท้ดูง่ายนะครับ เลี่ยมเดิมๆเลี่ยมเดิมๆนะองค์พระเขา แหม แท้ดูง่ายนะครับ สวัสดีพี่ๆ30กว่าท่าน วันนี้เอารูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดต่างๆมาแบ่งปันอีกแล้ว นะไลฟ์นี้รู้กันแค่เรานะฮะอย่างที่บอกไลฟ์นี้รู้กันแค่เราพอดีได้ ผมได้ช่อนะครับ อุ้ยขออภัยพอดีผมเป็นคนแบบชอบสะสมแบบของแปลกๆได้ช่อหลวงพ่อเงิน ปี28นะครับพิมพ์ไตรมาสโอ้โหหล่อล่ำมากไตรมาสพิมพ์นี้นะครับ นะผมรู้เป็นพิมพ์ไตรมาสนะบางองค์ผมก็ยังส่องไม่ครบทุกองค์นะ บางพิมพ์เขาก็ออกไปทางแบบเหมือนนิยมเหมือนกัน นะครับช่อนี้มี9องค์ ดูใต้ฐานดีอลังการงานสร้างมากนะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะว่าเดี๋ยวฐานเก่าๆเขาเป็นไง อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ น่าจะพิมพ์ไตรมาสปี28ออกวัดคงคารามหรือวัดบางคลานใต้นะครับเป็นปี28นะครับ2528เป็นพระแท้นะครับรับประกันช่อแท้ดูง่าย นะครับมี2ช่อเลยนะช่อนี้จะเป็น พิมพ์ไตรมาสส่วนอีกช่อหนึ่งเขาจะเป็นเหมือนเสียนโตนะน่าจะเป็นเสียนโตนะครับ มีโอ้โหนิยมสุดทั้งคู่เลยนะครับ นิยมสุดๆนะ ท่านใดชื่นชอบองค์ไหนสามารถสอบถามได้นะครับ สามารถแอดบ้านเขียวทักอะไรมาได้หมดเลยนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้มาเป็นเพื่อนกันนะครับ ก็แอดไลน์แอดอะไรมาเป็นเพื่อนกันได้ นะพิมพ์นิยมก็มีหลายองค์นะครับสำหรับ ปืนแตกนะ ของรูปหล่อเก่าๆท่านใดอยากชมองค์ไหนบอกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อเงินรูปหล่อเก่าผมมีหมดนะครับมีหมดเลย สวัสดีพี่ๆ29ท่านท่านใดเข้ามาแล้วผมฝาก กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็สวัสดีเผื่อมีพี่ๆท่านใดเข้ามารับชมย้อนหลัง ก็กดติดตามไว้ได้นะครับกดติดตามกันไว้ได้เลย มีแบ่งปันหลักพัน นะแบ่งปันหลักพันหลักร้อยนะครับชื่นชอบองค์ไหนสอบถามได้ องค์นี้พอดี เพิ่ง กลับเข้ามาอยู่ที่มืออีกครั้งหนึ่งนะครับ มีท่านใดชอบไหมเอ่ยพิมพ์ขี้ตาฐานบ่อทองคำ องค์นี้หล่อล่ำบึกมากนะครับหล่อล่ำบึกมาก เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ของ ขี้ตาฐานบ่อทองคำนะครับ กลุ่วัดขวางเป็นพระแท้ดูง่าย ท่านใดที่ดูแล้วชื่นชอบองค์ไหนสอบถามได้นะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยว FC เข้ามาจะงงเฮ้ยทำไมของเก่าจังจริงๆก็มีของเก่าบ้างใหม่บ้างนะแต่วันนี้ของเด็ดจริงๆนะปกติช่อ ผมไม่ค่อยได้ พบเจอบ่อยนะแต่ถ้าอย่างที่เจอเนี่ยผมก็ต้องเก็บไว้นะอย่างที่บอกถ้าเจอ สวยๆนี่ก็ต้องเก็บ นะครับ สวัสดีพี่ๆ17-18ท่านท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กันออกไป สวัสดีพี่ สุทธาวุฒินะครับอ้าววันนี้ผมมีไม้อีกช่อหนึ่งนะ วันนี้ผมเอาช่อ พิมพ์ไตรมาสมาให้ นะครับดูฐานช่อสิโอ้โหโคตรใหญ่อะนะครับ ฐานช่อใหญ่มากนะองค์นี้มีทั้งหมด9องค์อลังการกว่าช่อนี้อีกนะครับ นะโอ้โหอันนี้เป็นไงล่ะ สวยแจ่มทั้งคู่เลยไหม ท่านใดอยากเหมาคู่เหมาได้นะครับ เหมาคู่เหมาได้เลย สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับท่านใดดูแล้วชอบองค์ไหนสอบถามได้นะครับ สวยแจ่มทุกองค์พิมพ์เศียรโตก็มีนะสำหรับเศียรโตนะครับ สวยแท้ดูง่ายนะองค์นี้ เจ้าของเขาไปเลี่ยมมา คลาสสิกสุดๆนะครับพิมพ์นี้คลาสสิกมาก ท่านใดที่ดูแล้วชื่นชอบหรือถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะวันนี้ผมก็ ว่าจะมาไลฟ์สัก <coughs> อาจจะ สักพักใหญ่ๆนะเผื่อมีพี่ๆท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมกันไลฟ์ครั้งที่แล้วแล้วมีชื่นชอบถูกใจนะครับ ก็สายรูปหล่อนะหลวงพ่อเงิน ถ้าท่านใดชื่นชอบก็ทักมาพูดคุยสอบถามได้ จอบยังอยู่มีพี่ๆทักมาถามใน ไลน์กันหลายท่านอยู่เหมือนกันนะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงิน นะเลี่ยมเงินเก่า มี FC ทักมาถามว่าเก่าจริงหรือเปล่านะผมต้องบอกเลยว่าผมดูโคตรเก่าเลยนะจอบวงนี้ นะพอดีลงในคลิปไปแล้ว FC ทักมาถามนะว่าเก่าไหมนะเพราะเจาะเนื้อ FC บอกว่าเห็นแล้วก็น่าสนใจดีนะครับแต่ก็ยังอยู่นะ เปิดไม่แพงนะครับ จอบเล็กห่วงเชื่อม จอบเล็กห่วงเชื่อมหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมมีท่านใดชอบไหมเมื่อวาน ที่เอามาลงไลฟ์ก็ยังอยู่พอดีเมื่อวานพอไลฟ์ไปก็ ผมก็เว้นไปวันหนึ่งเมื่อวาน เหมือนเมื่อวานผมน่าจะไม่ได้ไลฟ์นะเพราะว่าเหมือนจะเรียนทั้งวันวันนี้ผมก็เพิ่งจะเสร็จภารกิจก็เลยเพิ่งจะได้ว่างไลฟ์นะครับ แต่ถ้าวันนี้เงียบๆผมอาจจะย้ายไปไลฟ์ใน TikTok ก็ได้นะในบ้านดำนะครับเผื่อท่านใดจะตามไปก็ตามไปดูได้นะครับเผื่อไลฟ์นี้ผมจะ ไม่แน่ใจว่าจะลบหรือไม่ลบดีแต่คิดว่าตอนแรกกะว่าจะไม่ลบเผื่อมีท่านใดเข้ามารับชมย้อนหลังนะครับ ทักทายพี่ๆ13 14ท่านนะที่กำลังรับชมกันอยู่นะครับ วันนี้ก็ วันคืนเย็นวันศุกร์นะน่าจะเงียบๆนะครับก็ตามสไตล์นะครับคืนวันหยุด ท่านใดที่ดูแลชอบหรือถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ หล่อล้ำบึกทุกองค์นะครับรูปหล่อวันนี้แบ่งปัน ปืนยังอยู่ไหมยังอยู่นะครับยังอยู่ปืนยังอยู่ มีได้มาใหม่ด้วยแต่องค์นี้ก็จะแพงหน่อย เปิดไว้ 2,500 องค์นี้เปิดไว้ 2,500 ชอบเท่าไรต่อรองได้นะครับ สวัสดีทุกท่าน พิมพ์นิยมยังอยู่นะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยอาจจะพูดไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ <coughs> ขออภัยนะเจ็บคอนะครับท่านใดที่อยาก รับชมองค์ไหนก็สอบถามได้นะครับ แบ่งปันแบ่งปัน แปะยิ้มก็ยังอยู่นะครับแปะยิ้มก็ยังอยู่สำหรับแปะยิ้มองค์นี้ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับจะได้มี <coughs> FC เข้ามา รับชมไลฟ์กันเยอะๆนะครับ หรือว่าผมจะไปไลฟ์ในบ้านดำดี ไม่เลี่ยมองค์ดำไม่เลี่ยมองค์ดำหมายถึงองค์นี้เหรอครับ หมายถึงองค์นี้หรือเปล่า ใช่องค์นี้ไหมเอ่ย เอาหลักร้อยนะครับหลักร้อย เอา850นะเอา850ถ้าชอบพิมพ์ปิดวันนี้เอาหลุดๆให้นะครับ นะเดี๋ยวผม ปิดให้เลยนะพารานี้แบบได้แบ่งปันนะครับ <coughs> หมายถึงอะไรนะฮะขึ้นอีก หมายถึงให้ซูมอีกเหรอครับ พระแท้ดูง่ายนะครับพระแท้ดูง่าย อ๋ออ๋อวันนั้น8ถ้วนใช่ไหมโอเค8ถ้วน ไม่แน่ใจนะฮะต้องขออภัย มาวันนี้เอาปิดประเดิมให้ผมหน่อยเร็ว ปิดประเดิมให้ผมหน่อย แบ่งปันนะฮะแบ่งปันทุกองค์แจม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  สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เอา7มาเลยถ้า7นี่ต้องปิดให้ผมสัก2องค์ได้ไหมเนี่ย ปิดให้ผม2องค์ได้ไหมถ้า700เนี่ยต้องเอาองค์ละ700 2องค์นะองค์เดียวให้ไม่ได้นะองค์เดียวให้ไม่ได้ผมเข้าเนื้อจริงๆนะฮะเข้าเนื้อต้องขออภัยจริงๆ8อ่า8นี่ผมน่าจะเสมอตัวนะ8น่าจะเสมอตัวพอได้ ถั่วเฉลี่ยค่าส่งนะครับ ถ้า FC ใจดีนะขอ8บาทแล้วกัน น้อง น้องกลางเดือน นะผมขอ8แล้วกัน ขอ8ถ้วนแล้วกัน ขอ8ถ้วน ขอ8ถ้วนนะ สวยแน่นอนนะครับ สวยแน่นอน ท่านใดดูแล้วชอบองค์ไหนก็สอบถามได้นะครับ มีถูกมีแพงปะปนกันไปนะครับ นะพี่สุทธาวุฒินะครับ แอดบ้านเขียวผมมาหรือยัง แอดบ้านเขียวผมมาหรือยัง ทักทายพี่ธนกฤษนะครับ ปืนแตกมีหลายองค์นะวันนี้สำหรับปืนแตกนะครับ <coughs> ยังเดี๋ยว ปิดให้ผมไหมเนี่ย8 บาทนะ วันนี้ผมจะอยากได้ประเดิมเนี่ย อยากได้ประเดิม มีท่านใดจะประเดิมให้ก็บอกได้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านเลย ท่านใดเข้ามาแล้วฝากเคาะหน้าจอกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวยแจ่มทุกองค์นะฮะวันนี้สวยแจ่มทุกองค์เลย เอาขอ8ถ้วนนะครับ ขอ8ถ้วน ปิดไหมปิดไหม นะเดี๋ยวจะ และจะไม่ผิดหวังนะครับ ผมบอกเลยว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอน นะองค์ไหนที่ผม จับมานะสวยแจ่มทุกองค์นะครับ ผ่านสายตาผมนี่คือสวยแล้วนะครับ พอดีผมไม่ค่อยมีแบบกล้อง ผมซื้อเนี่ยตัว Pro Max มานะ ตอนแรกผมคิดว่าถ้าไลฟ์แล้วกล้องน่าจะดี แต่ก็ไม่รู้นะว่าระหว่าง ลงกล้องไม่ลงกล้องไหนจะคมชัดกว่ากันนะ ต้องขออภัยนะเผื่อบางที ภาพชัดภาพเบลอนะครับ มารอผู้ใหญ่ใจดีนะ พี่ สุทธาวุฒินะครับ ต้องพิมพ์ว่า800ปิดส่งมาเลยนะ <laughs> อยากเห็นคอมเมนต์แบบนี้จังเลยนะ บอกว่า800ปิดส่งมาเลยนะครับ ท่านใดดูแล้วชอบตรงไหนสอบถามได้นะครับ นะแจ่มทุกองค์นะ วันนี้แจ่มทุกองค์ กะว่าคืนนี้จะมาไลฟ์แหมประมูลช่อสักหน่อยแต่ไม่เอาดีกว่า ยังไม่เอาเดี๋ยวไว้ถ่ายเป็นคลิปก่อน <coughs> ต้องขออภัยนะครับ <laughs> สององค์ของปืน มีแค่3-4องค์นะ วันนี้ นะองค์นี้ส่องให้ไปแล้วนะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวข้ามไปเลยแล้วกัน เนี่ยแล้วก็มีชุด3องค์เมื่อวานที่เป็นนิยมนะครับ เหลืออยู่3องค์เหลืออยู่3องค์ ทักทายพี่ๆทุกท่านท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยองค์นี้ก็สวยนะสวยแท้เดิมเลย นะครับ สวยแท้เดิม ท่านใดดูแล้วชอบหรือถูกใจ ฝากเคาะหน้าจอฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ นะเป็นพิมพ์เขาเรียกน่าจะเรียกว่านิยมมือรองเรื่องสักอย่างผมว่าไม่รู้นะของปืนแตกอะนะครับ เนี่ยมีอยู่3-4องค์แล้วก็จะมีเป็นอุลงแล้วก็จะเป็น อันนี้น่าจะเขาเรียกเศียรโตบาทหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือเศียรบาทโตเขาจะ มีหลายพิมพ์มากนะต้องขออภัยนะครับบางทีอาจจะจำชื่อพิมพ์สับๆสนๆนะครับ องค์นี้ก็อยู่ในเลี่ยมนะครับแต่ก็เป็นองค์เนื้อหาพระเป็นพระแท้เดิมนะครับ ผมเปิดไว้ 2,500 นะครับ แท้ดูง่าย หลวงพ่อเงินมีหลายพิมพ์นะสำหรับท่านใดที่ชอบเศียรเล็กวันนี้มีอยากได้เศียรเล็กไหม อุลงใช่ อ๋อ อ๋อโอเคมีท่านใดชอบเศียรเล็กไหมวันนี้กะว่าจะเอาเศียรเล็กมา แบ่งปัน FC เนี่ย ชุดชัดๆคมชัดลึกเนี่ยจะมาแบ่งปัน FC สักหน่อยนะครับ เพราะว่าโอ้โหอย่างบางองค์เนี่ยมีเก๊เยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นปืนแตกวัดขวางวันนี้ ก็พยายามไลฟ์นะเอาของแจ่มๆมาให้ FC ได้ดูกันนะครับก็ สวัสดีพี่ๆ30กว่าท่านเผื่อท่านใดที่ยังไม่กดติดตามกันนะครับวันนี้ผมมีแบ่งปันหลายชิ้นนะมีช่อ2ช่อเลยนะครับมีทั้งช่อ2ช่อเลย ดูแล้วชื่นชอบหรือถูกใจก็ สอบถามได้ทุกองค์นะครับ เปิดแบ่งปันเปิดแบ่งปัน พรุ่งนี้ผมก็น่าจะไป ไม่รู้สิว่าจะไปเซียรังสิตดีไหมนะเผื่อท่านใด ไปเดินสนามเซียก็เผื่อได้เจอกันนะครับ เผื่อไป ถ่ายคลิปให้ FC ดู นะครับ ตัว อุปีเดียวกันไหม อุกรรมการเนี่ยผมไม่แน่ใจเลยต้องขออภัยอันนี้ผมเอาไว้เดี๋ยวผมมีข้อมูลชัดเจนนะเอาไว้ผมมีข้อมูลชัดเจนแล้วกันผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับพอดีผม <laughs> ไม่ใช่สายตรงด้วยนะครับต้องขออภัยผมไม่ใช่สายตรง นะแต่องค์ไหนพิมพ์ไหนถ้าแท้นะผมก็ บอกนะครับ ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมเสิร์ชดูแป๊บหนึ่งนะอุลง อุลงกรรมการ อ๋อเขาก็เล่นกันเป็นปี28เหมือนกันนะครับเล่นกันเป็นปี28วัดคงคาราม เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าพระเครื่ององค์นั้นเป็นรุ่นกรรมการนะหมายถึงพระที่จัดสร้างขึ้นพิเศษสำหรับ กรรมการวัดหรือผู้ที่เกี่ยวข้องจัดการในวัดอ๋อ ท่านใดที่ชอบก็ ไม่แพงนะ เอาเท่าไหร่ดี นะอู่ลงเปิดไว้เท่าไหร่ไม่รู้ตอนนั้นนะเปิดไว้ 1,500 1,600 นะครับในคลิป ท่านใดดูแล้วชอบถูกใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่ตอนนี้ราคามาแรงนะครับราคามาแรงมีเป็นหาหลักร้อยหลักพันนะครับ หลายหลายรุ่น นะก็ทักทายพี่ๆ30กว่าท่านนะครับช่อวันนี้เอาช่อมาให้ดู2ช่อช่อละ9องค์นะครับ2พิมพ์นะ2พิมพ์ สวยแจ่มทั้งคู่วันนี้ผมกะว่าจะมาไลฟ์ สักชั่วพักชั่วครู่นะพอให้ FC ที่ติดตามกันไม่ลืมกันนะพอดีช่วงนี้ผมมีโปรเจกต์มีงานหลายงานมากช่วงนี้ต้อง ใช้ตังค์เยอะใช้ แรงเยอะมากนะครับ FC ผมก็เลย <laughs> ได้มาไลฟ์ช่วงดึกๆแต่ช่วงนี้ผมก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะก็ พอได้เรื่อยๆยังพอมี FC คอย ปิดแบ่งปันนะครับเดี๋ยวคืนนี้ผมก็จะไลฟ์ไปอีกสักครึ่งชั่วโมงละกันนะเดี๋ยวผมก็น่าจะไปไลฟ์ในบ้านดำต่ออีกสักแป๊บหนึ่งพอดีผมก็มีใน TikTok ไว้อีกหนึ่งช่องนะครับผมลงไว้เผื่อ มี FC 2ช่องทางนะ <laughs> ว่ามี FC 2ช่องทาง ก็ทักทายพี่ๆทุกท่านนะครับท่านใดที่ดูแล้วชื่นชอบหรือถูกใจนะครับก็สอบถามได้ทุกองค์ เปิดแบ่งปันนะครับวันนี้เปิดแบ่งปัน ทักทายพี่ๆเลยนะวันนี้พี่ๆก็น่าจะว่างกันหมดนะครับเพราะว่า คืนวันศุกร์นะพรุ่งนี้ไม่น่าจะมีใครต้องทำงานนะส่วนใหญ่ FC เราจะว่างกันนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยหรือท่านใดที่สนใจพระเครื่องนะที่เข้ามารับชมไลฟ์สดย้อนหลังแล้วรับชมมาถึงตอนนี้ถูกใจหรือชื่นชอบองค์ไหนสอบถามได้นะครับเดี๋ยว ไลฟ์นี้ผมมาเจอ FC สั้นๆนะวันละ 10-20 นาทีแล้วกันนะ เดี๋ยว ยังไงดี ยังไงดียังไงดี เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าละกันนะทักทายพี่ๆ30 เอ้ย30-40 ท่านนะครับเดี๋ยวไลฟ์นี้ผมน่าจะไม่ลบนะเพราะว่าถือว่าเป็นการเอาของใหม่มาโชว์ FC เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมีคลิปใหม่ลงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้